เวลาคุณเจอวิกฤตในชีวิต แล้วคุณเจอคำถาม yes หรือ no วิธีการเช็คว่าคุณจะตอบ yes หรือ no ให้เช็คสิ่งนี้นะคะ เวลาคุณจะตอบ yes or no คุณจะต้องเช็คสิ่งนี้ค่ะ เขาเรียกว่าไอ้สิ่งที่คุณจะตอบ yes เนี่ยมันนำคุณไปสู่เป้าหมายชีวิตใช่หรือไม่ ถ้าคุณตอบ no มันจะนำคุณไปสู่เป้าหมายของชีวิตใช่หรือไม่ เข้าใจสิ่งที่ครูพูดไหม ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังทำโปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่งเพื่อสร้างบ้านให้กับครอบครัว และโปรเจกต์เนี้ยคุณจะต้องทำงานกับเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานที่อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ถ้าจบโปรเจกต์มาเนี่ย คุณจะได้รับผลตอบแทนที่สามารถที่จะสร้างบ้านให้กับครอบครัวของคุณได้เลย แต่วันนี้คุณรู้สึกคุณเจอวิกฤตว่ะ เพื่อนแม่งพูดไม่เข้าหู เจ้านายแม่งไม่เห็นด้วย คุณเกิดปัญหาอุปสรรค คุณเกิดวิกฤตเกิดขึ้น ถ้าคุณกำลังจะพูดว่า yes ไปต่อ หรือ no กูเลิกทำแล้ว คุณเช็คก่อนค่ะว่า สิ่งที่คุณจะตอบ yes หรือ no มันนำคุณไปสู่เป้าหมายชีวิตที่คุณตั้งใจ ใช่หรือไม่ใช่ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณสามารถยับยั้งชั่งใจและไม่เสียเวลาชีวิตคุณเยอะค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าผลสุดท้ายกูจะ yes อยู่ดี ผลสุดท้ายโปรเจกต์นี้จะเอาให้พ่อแม่อยู่ดี ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นคุณจะรีบ cool down ตัวเองจริงหรือโคตรจริง คุณจะแบบโอเคไม่เป็นไรอดทนอดทนไว้เฮ้ยเดี๋ยวเราเงินก้อนนี้เราให้ครอบครัว ไม่เป็นไรฉันทนได้ คุณจะสามารถที่จะควบคุมตัวเอง คุณมี self control ที่จะควบคุมตัวเอง คุณจะไม่หุนหันพลันแล่นแบบ เอากันสักข้างไหมเอาแม่งแตกหักวันนี้เลยคุณจะไม่ทำแบบนั้น เพราะเป้าหมายชีวิตคุณมันโคตรชัดค่ะ ในขณะที่บางคนไม่รู้เป้าหมายชีวิต ไม่ทำเป้าหมายชีวิต แล้วพอเจอปัญหาอุปสรรคหรือว่าวิกฤตในชีวิต เขาจะเลือกที่จะตอบ no เลย โดยการคิดว่าพังกันข้างหนึ่งวันนี้ เอาให้มันจบกันไปเลยข้างนี้ ทิฏฐิตัวเอง ความอยากเอาชนะมันสูงมาก หรือแม้กระทั่งคุณเจอผู้ชายที่ดีที่สุด คนรักคุณหรือผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิต เขาเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำมันไม่ถูกใจคุณมากๆเขาไปเหยียบเส้นคุณอะครั้งเดียว แต่ที่เขาทำดีกับคุณมาเนี่ยเป็นร้อยๆอย่างคุณจำไม่ได้เลยนะ แต่เขาเหยียบเส้น มาตรฐานทิฏฐิของคุณ เขาเหยียบเส้นความเป็นตัวตนของคุณไปหนึ่งครั้ง คุณรู้สึกว่า เฮ้ย กูจะตอบ no หรือ yes ดี คุณก็เช็คค่ะ ว่าจริงๆแล้วคุณอยากมีคู่ชีวิตหรือเปล่า คุณอยากมีคนดีๆในชีวิตคุณหรือคุณไม่อยากมี เพราะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่คุณจะอยู่กับใครแล้วทุกคนเขาจะแบบไม่ไปเหยียบเส้นคุณเพราะคุณก็ไม่ได้ติดป้ายไว้ว่าห้ามเหยียบเส้นนี้เขา นึกออกไหมมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คนเราอยู่ด้วยกัน มันมีปากเสียงมีทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องปกติ แต่เป้าหมายชีวิตคุณคุณต้องการอะไรอ่ะ คุณจะ yes หรือ no ล่ะ